สวัสดีค่ะอยู่กับช่องขนิษฐา Channel นะคะทุกคนค่ะวันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะเซอร์ไพรส์แม่นะคะ ย้อนหลังปีใหม่นะคะ เพราะว่าช่วงปีใหม่ก็คือทำงาน ทำงานทำงานตลอดเลยนะคะ วันนี้เราจะเซอร์ไพรส์แม่ด้วยเงินสด 10,000 บาทนะคะ ทุกคนคือเก็บนานมากนะคะ แล้วก็ตั้งใจมากนะคะ ที่จะเตรียมให้แม่นะคะ ก็คือเงินสด 10,000 บาทนะคะ แล้วก็เครื่องซักผ้าอีกหนึ่งเครื่องนะคะ เพราะว่าปกติที่บ้านอ่ะก็คือซักมือนะคะ ทุกคนซักผ้าซักมือเอานะคะเพราะว่าแม่จะเป็นคนซักคนเดียวนะคะทั้งบ้านจะมีทั้งหมด4-5 คนนะคะ แม่ก็จะเป็นคนซักตลอดเลย รวมทั้งของบุ๋มเองด้วยนะคะ เพราะว่าตื่นสายตื่นสายตลอดก็คือไม่ทันแม่ซักสักทีนะคะ ก็จะเป็นแม่ซักให้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปซื้อเครื่องซักผ้านะคะ ทุกคนแล้วก็กดตังค์มาให้แม่นะคะ เราได้ตังค์แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปคิดแผนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคิดแผนก่อน กลับบ้านกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรบินสันนะคะทุกคนเราก็จะมาดูเครื่องซักผ้าให้แม่นะคะ เครื่องซักผ้าให้แม่นะคะ ก็ แบ่งเบาภาระแม่นะคะ อันนั้นกิโล
บวก
บวก มากับเบาแม่แล้วทุกคนนะคะ ก็คือราคาโปรแรงมากนะคะ7,400
เก่าโลไม่ต่อ เพื่อมันเพิ่มหาอะไรไอ้นั่นมันกี่โล
อันนี้ยักโล
9 โล
อันนี้10 โล มันแบบนี้ก็โอเคนะ ก็จัดโปรแรงมากนะคะทุกคนที่โรบินสัน เดี๋ยวเราจะเอาเงินใส่ตรงนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดู react แม่กันนะคะทุกคน ให้กำลังใจด้วยนะคะ
ไปเยี่ยวมานี่
ใช่น้ำแข็งให้นะ
ไม่ดอก
เอาเงินหยังอ่ะเงินหยังอ่ะ เอา คือได้เงินอ่ะ เงินใครหยังเนาะ
เอาใต้น้ำแข็งให้แม่เนี่ย
เนาะคืออยากใส่แท้ เอาคืออยากใส่น้ำแข็งน้ำเดือบาทเนี่ย ไปหา
ไป
มาใหม่กันนะไปจังหวัดเบิ่งกันนะ ดีมึงดีมึง
ของขวัญปีใหม่ค่ะ
โง่ของขวัญปีใหม่ สาธุ
เพราะมันของพวกเธอค่ะ
เอาเหรอ
เออแมน
น้อยๆนึงจ้าอะไรลูกพูดแล้ว ยังจ้า
เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดีของลูก บอก
อืม
อยากแยก
มีอะไรจะพูดกับลูกไหมคะ ลูกให้เงิน10,000 บาท พูดเลยค่ะ
งง
ให้ได้หลายกว่าเก่า มา10,000ให้ได้หลายกว่าเก่า
โอ้โลกโซเชียล
ให้เอามาจากไหนคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ